ธีรทรต่อปกเกล้าข้ามมาให้กับธนาออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาละครับบอลอยู่ที่สราวุธเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ยิง
2-2 โอ้โหมาแล้ว
มงคลทศไกร2-2ทีมชาติไทยทำได้
หลังเกมที่ไทยตามตีเสมออิรักเป็น 2-2 ในศึกฟุตบอลโลก
สุดยอดครับ และนี่คือ ประตูที่ 101 นะครับ ของทีมชาติไทยในบอลโลกครับ
2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม F
โอ้โหใครจะเชื่อครับเป็นไปได้ครับ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา
หนังชีวิตครับ หนังชีวิตยังสนุกไม่เท่านี้ครับ
กลายเป็นสิ่งที่แฟนบอลหลายคน
โอ้
กล่าวถึงเป็นอย่างมาก
2-2
โดยครั้งนี้ก็ได้มีนักเตะของทีมสโมสรกระทิงป่าจันทบุรี FC ต่างออกมาชื่นชมทีมชาติไทยที่ฮึดกลับมาตีเสมอทีมชั้นนำเอเชียอย่างอิรักได้ ทั้งที่โดนนำไปก่อนถึง2-0 ซึ่งในนัดนี้ต้องยกย่องตัวสำรองอย่างสราวุธมาสุข และธนาชนะบุตร ที่ถูกส่งตัวลงไปแล้วสามารถพลิกเกมขึ้นมาตีเสมอได้ ทำให้โค้ชของอิรักต้องคิดหนัก เพราะก่อนแข่งระบุว่าทีมชาติไทยนั้นเป็นแค่เพียงทีมชั้นกลางของเอเชียเท่านั้น ซึ่งอาจชนะได้ไม่ยาก แต่ทว่าทีมชาติไทยชุดนี้กลับสามารถโชว์ผลงานได้อย่างดี
เกมก่อนอันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยครับ เลือกโอ้โหยิง ไปถูกทางนะครับ
แบบนี้นี่ต้องบอกว่า ถ้าใจไม่ถึงจริงนี่ยิงไม่ได้นะครับ
ก็ไม่กล้าใช่ครับ
โอ้โหเพราะว่ายิงลูกนี้นี่
และด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้นักเตะของทีมสโมสรกระทิงป่าจันทบุรี FC หลายคนได้ออกมาแสดงความชื่นชมในหัวใจของนักเตะทีมชาติไทยทุกคน รวมถึงการแก้เกมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วย ที่สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ก็ครึ่งแรกนี่สู้ไม่ได้เลย พอโดนไปก่อนนี่คือทีมชาติไทยนี่คือ เป๋เหมือนกันรวน แต่พอจุดเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนอยู่ตรงที่ว่าเปลี่ยนตัวสำรองลงมา คือพอเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแทนธนาชนะบุตรจากด้านข้างก็คือทำให้เกมของทีมเขา เกิดอาการปั่นป่วนมาก แต่จริงๆแล้วหลักๆของฟุตบอลคือหัวใจของนักกีฬามากกว่า เขายัง 90 นาทีนกหวีดยังไม่ดังเขาก็ยังเต็มร้อยอยู่ จนกว่าเสียงนกหวีดจบก็คือเกมถึงจะจบ ก็ต้องยอมรับตรงนี้แล้วก็ เรื่องโค้ชฝีมือมากเก่งครับ ก็ต้องเหมือนอย่างที่โค้ชซิโก้เขาบอกว่าต้องไปชุดเยาวชนต้องไประดับโลกให้ได้ก่อน แล้วค่อยไล่รุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างที่เขาบอกครับ ต้องรากฐานแน่นที่สุดถึงจะมีโอกาสได้ไปครับ ต้องใช้เวลาหน่อยครับ
ผมดูก็มันดีครับ คือเกมมันเปิดใส่กันแลกกัน แต่ของเราแค่แพ้เรื่องรูปร่างเขาเรื่อง speed อะไรเงี้ย แต่ถามว่าใจเราสู้ไหมสู้ ผมว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดเนี้ยสู้ ใจมาก่อนเลยครับ โค้ชซิโก้คือ ผมว่าเขาใช้จิตวิทยานะ คือผมว่าเขาใช้คำพูดมากกว่าทำให้แบบ เด็กสู้เด็กเล่น เด็กวิ่งแบบ เด็กมีใจที่จะเล่น เด็กมีใจที่จะสู้ครับ ผมว่าเขาใช้คำพูดมากกว่า เพราะถามว่าฝีมือก็คง เขาดีอยู่แล้วอะคือเด็กทุกคนแบบฝีมือมีอยู่แล้วแต่ทำไงให้เขาแบบ เล่นออกมาเต็มที่ให้เขากล้าเล่นให้เขาไม่กลัวนะไอ้ที่โดนนำไป2ลูกแล้วตามมาได้ก็ ผมว่ามันก็มาจากว่า เราไม่ท้ออะนักเตะเราไม่ท้อแล้วแบบก็คือสู้ตลอดจน90นาทีครับ หรือว่าเพราะแบบได้จากเสียงเชียร์ที่แฟนบอลเข้ามาเยอะก็ไม่รู้ตรงนั้นนะครับแต่ผมว่าก็คือใจสู้ไว้ก่อนนะครับ โหตรงนั้นเยอะเลยอิรักทั้งใหญ่ ถ้าใหญ่แล้วเขาไม่ช้าใหญ่แล้วเขาเร็วของเราเล็ก แต่ ก็ไม่ใช่ว่าช้านะแต่ก็คือเขาเร็ว คือรูปร่างเขาได้เปรียบกว่าเราเยอะ
ก็เป็นลูกที่สองครับก็คือที่เห็นได้ชัดว่าเล่นชิงกันดีครับชุดเด็กชายชุดนี้เล่นทำชิงกันดีมาก ก็คือว่าจบแล้วก็จบสวยครับจบเป็นประตู หัวใจครับสู้ไม่ถอยของทีมชาติชุดนี้ครับซิโก้จิตวิทยาแกดีจริงๆครับ ก็คือ อย่างแมตช์ล่าสุดที่เจอกับอิรักก็เหมือนกับเขา press ด้วยครับ บางทีการที่เขา press เร็วๆเราอาจจะแบบ ตั้งตัวไม่ติดหรือตั้งตัวไม่ทันนะครับอาจจะต้องกลับมาทำการบ้านเรื่องนี้ด้วยครับถ้ามองโดยภาพรวมที่ผ่านมาผมว่าชุดนี้มีโอกาสที่สุดแล้วครับที่จะไปบอลโลก
อย่างไรก็ดีจากผลนัดนี้ก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทีมชาติไทยได้ยกระดับและมาตรฐานขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าของเอเชียแล้ว ซึ่งหากจะทำได้ดีแบบนี้ต่อไป โอกาสที่จะได้ไปฟุตบอลโลกก็มีไม่ไกลเกินฝันเช่นกัน โอภาสมงคลฉายสุกุล ทีมข่าว CTV รายงาน